หญิงผิวดำนักสู้เพื่อปลดปล่อยทาสเตรียมขึ้นหน้าธนบัตรสหรัฐอเมริกา แทนที่อดีตประธานาธิบดีผู้เป็นนายทาส ข่าวใหญ่เมื่อปี สองพันสิบหก เมื่อฮาเรียต ทับแมนสตรีผิวดำนักสู้เพื่อปลดปล่อยทาสในสหรัฐอเมริกา เตรียมปรากฏบนหน้าธนบัตรสหรัฐอเมริกาชนิด ยี่สิบ ดอลลาร์แทนที่ภาพของนายทาสและอดีตประธานาธิบดี แอนดรูว์ แจ็กสันที่จะถูกย้ายไปอยู่หลังธนบัตรสหรัฐอเมริกาแทนทั้งนี้จากรายงานของ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ประกาศโดยแจ็ค ลูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันสิบหก อันเป็นหนึ่งในมาตรการจัดการกับปัญหามรดกทางประวัติศาสตร์แห่งการค้าทาสในอดีตและความไม่เท่าเทียมทางเพศ หลังการรณรงค์ในโลกออนไลน์เรียกร้องให้มีภาพของสตรีปรากฏบนเงินตราของประเทศ มันเป็นเรื่องที่งดงามไร้ที่ติในการแทนที่แอนดรูว์ แจ็กสันด้วยฮาเรียต ทับแมนเพราะในขณะที่แจ็กสันเป็นตัวแทนด้านที่เลวร้ายของประวัติศาสตร์อเมริกัน ทับแมนคือที่สุดของอุดมคติแห่งประชาธิปไตยอเมริกัน คารีวินเทอร์ศาสตราจารย์ผู้วิจัยด้านการค้าทาสและผู้ต่อต้านประจำมหาวิทยาลัยบัฟฟาโล กล่าว เธอคือสุดยอดตัวแทนในอุดมคติของสังคม ผู้ทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีสำนึกต่อผู้อื่นนอกเหนือจากตัวเอง พร้อมที่จะสละทุกอย่างเพื่อความยุติธรรม ทับแมนเกิดเป็นทาสในแมริแลนด์ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เธอหนีจากการเป็นทาสในวัย ยี่สิบ กว่าปีก่อนแอบกลับไปช่วยครอบครัวของเธอและคนอื่นๆหลบหนีเพื่ออิสรภาพ ผ่านเครือข่ายของผู้ต่อต้านการค้าทาสซึ่งรู้จักกันในชื่อ Underground Railroad มิได้หมายถึงรถไฟใต้ดินอย่างตรงตัว คำว่าใต้ดินมีความหมายถึงขบวนการใต้ดิน ส่วนคำว่าทางรถไฟถูกนำมาใช้เนื่องจากขบวนการใช้ศัพท์เฉพาะทางของรถไฟเป็นรหัสลับ ภายหลังเธอทำหน้าที่เป็นสายลับให้กับฝ่ายเหนือในสงครามกลางเมือง โดยทำหน้าที่สำรวจพื้นที่และชักชวนทาสเข้ามาทำหน้าที่เป็นทหาร เธอถือเป็นนักรณรงค์เพื่อสิทธิในการลงคะแนนของสตรีที่โดดเด่น ก่อนเสียชีวิตในช่วงอายุ แปดสิบ ปลายๆ หรือต้นวัย เก้าสิบ ส่วนแอนดรูว์ แจ็กสันอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหนึ่งในผู้วางรากฐานสำคัญของประเทศที่ถูกจับไปวางไว้ด้านหลังธนบัตรแทน คือหนึ่งในผู้สนับสนุนระบบทาสและการขับไล่ชาวอินเดียนแดงออกจากถิ่นฐานเดิม ขณะเดียวกันเขาคือผู้ที่เป็นวีรบุรุษสงครามของประเทศในสมรภูมิแห่งนิวออร์ลีนส์ ผู้ทำให้กองทัพของจักรวรรดิอังกฤษพ่ายแพ้อย่างยับเยินในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า รัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกายังเผยการเปลี่ยนแปลงบนธนบัตรชนิดอื่นๆ โดยธนบัตรชนิด สิบ ดอลลาร์ด้านหน้าจะยังเป็นภาพของอเล็กซานเดอร์ แฮมิลตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนแรกของประเทศต่อไป ขณะที่ด้านหลังจะแสดงภาพขององค์การเดินขบวนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เพื่อเรียกร้องสิทธิในการลงคะแนนของผู้หญิง ส่วนธนบัตรชนิด ห้า ดอลลาร์ซึ่งด้านหน้าเป็นภาพของประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นด้านหลังจะแสดงภาพเพื่อเป็นเกียรติแก่นักต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองอย่าง มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ เอลีนอร์ รูสเวลต์ และมาเรียน แอนเดอร์สัน นักร้องโอเปร่าผิวดำ